ปลูกผมแล้วตัดผมสั้นๆได้ไหม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะคะ หมอให้ดูตัวอย่างเคสนี้นะคะ นี่เป็นก่อนปลูกผมค่ะ และนี่เป็นหลังปลูกผม มีใครดูออกไหมคะว่าคนนี้ปลูกผมมา เคสนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่หลังปลูกผมต้องตัดผมสั้นๆมากๆนะคะ ด้วยอาชีพนะคะ แล้วก็อยากได้แนวผมที่เท่มากๆ เหมือนกับว่าเรากันแนวผมด้วยตัวเองไปเลยนะคะ ซึ่งหมอก็เลยมีการตรวจผมก่อนนะคะ ว่าผมเขามีลักษณะยังไง แล้วก็วาดแนวผมทำแนวผมให้เป็นแบบทรงเท่ๆ ออกหล่อๆไปเลยนะคะ ซึ่งเคสเนี่ยเขาก็ตัดสินใจปลูกผมนะคะ แต่ว่ามีลักษณะที่กังวลก็คือผมข้างหลังเนี่ยไม่อยากให้เห็นเป็นรอยแผล หมอก็เลยพยายามที่จะวางแนวผมประเมินการใช้ผมให้เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้อุปกรณ์เล็กๆในการเลือกผมนะคะทำให้รอยแผลมันน้อยมากจนแทบที่จะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ บางทีต้องมามองใกล้ๆจริงๆถึงจะดูออกว่าอ๋อนี่ปลูกผมไป ซึ่งลองให้ดูด้วยตัวเองนะคะว่าโอเคเนี่ยเป็นก่อนปลูกผม ส่วนเนี่ยเป็นหลังปลูกผมสองอาทิตย์นะคะ ผมแน่นแล้วใช่ไหมคะ แต่พอมาดูข้างหลังก็แทบดูไม่ค่อยออกเลยว่า เอ๊ะ ตรงไหนกันแน่นะที่เราเลือกผมไป อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนึงในการที่จะปลูกผมให้ดูเนียน ให้ดูไม่เห็นว่าเป็นรอยแผลเป็นที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งเคสนี้ก็ค่อนข้างประทับใจมากเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็พึงพอใจมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามผลลัพธ์ของเขากันอีกทีนึงนะคะ